อ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพันอะตอมหยดสูบให้ดูนะครับ แบบคร่าวๆ อันนี้มันจะพันมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราถอดออกกันก่อน เสร็จแล้วเราหาแกนสัก สองมิล ประมาณนี้นะ แกนไขควงสองมิลนะครับ อ่า แล้วก็ลวดสัก ศูนย์จุดสี่ อะครับที่ผมใช้อยู่ประจำนะ ศูนย์จุดสี่ มันจะง่ายหน่อยมันจะควันออกดีหน่อย แล้วครับพันเลย สัก เจ็ดแปด รอบครับ อันนี้ผมพันไปแปดรอบนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ นะโอเคเสร็จแล้วยัดเลยยัดเข้า หัวน็อตมัน โอเคมันก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับอ่ะ เสร็จแล้วเราไขน็อตเลยล็อกมัน อ่าเสร็จแล้วหนึ่งคอย ดึงออกมาปุ๊บเราเราก็จะได้หนึ่งคอยนะครับเดี๋ยวลวดเราจะค่อยมาจัดทรงกันอีกทีหนึ่งครับ เราขันล็อกไปก่อน เสร็จแล้วก็เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งนะครับทำเหมือนกันเลย ผมใช้ลวด ศูนย์จุดสี่ นะครับ ในการพัน ผมส่วนมากผมจะพันอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด รอบอะครับ ผมว่ามันกำลังดีนะ โอเค ค่อยๆสอดเข้าไปครับ จะเข้ายากหน่อยเพราะว่า รูมันค่อนข้างเล็ก โอเค อันนี้เราก็จะได้สองคอยแล้ว อ่าเสร็จแล้วเราเอาไขควงล็อก ล็อกมันเลยครับ ครับก็จะได้ประมาณนี้นะ โอเคเสร็จแล้วตัดลวดออก ใช้กรรไกรตัดเล็บครับมันจะค่อนข้างคมหน่อย อืมเสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นประมาณนี้ครับเป็นสองคอยแหละ ให้ดูชัดๆ อันนี้มันยังไม่ค่อยสวยนะครับเดี๋ยวผมต้องจัดเรียงลวดอีกทีนึง เราพันเราได้ประมาณอยู่ ศูนย์จุดสี่ โอห์ม แต่ทีนี้ถึงเวลาการจัดลวด ใส่เข้ากับตัวแบตเตอรี่ครับ อ่าแบตเตอรี่ อ่าเสร็จแล้วกด burn ครับให้มัน ให้มันแดงครับอ่าแล้วก็ใช้ ครีมครับบีบให้ลวดมันชิดกัน มันจะได้เดินความร้อนได้ดีขึ้นครับ สังเกตว่าฝั่งนู้นมันจะแดงกว่านะครับ เนื่องจาก ลวดมันจะสั้นกว่า ฝั่งนี้ผมเดินมายาวกว่า ถ้าทางให้ดีคือ พยายามเดินให้มัน ลวดมันเสมอกันนะครับ ให้มันร้อนพร้อมกันมันจะโอเคกว่า ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนละกัน เดี๋ยวผมค่อยมาแก้อีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วเรา จัดลวดนะครับ เนี่ยเรียบร้อยแล้ว ให้มันเรียงตรงกัน ให้มันเรียงชิดกันมัน ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วถึงเวลาทีนี้ก็ยัดสำลี แต่ส่วนตัวผมใช้เป็นนาโนคอตครับ ผมว่ามันซับน้ำยาได้ดีกว่า อันนี้นะครับที่ผมใช้อยู่ประมาณนี้ เสร็จแล้วครับบิด บิดเสร็จแล้วยัดเข้าเข้าไปเข้าไปข้างในเลย เนื่องจากครีมผมมันหัวมันเบี้ยว ดึงไม่ค่อยเข้า อ่ะโอเค เรียบร้อยเข้ามาแล้ว ยัดเสร็จ ทีนี้เสร็จแล้วเรายัดเข้าไปเลย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ มาม้วนทำเหมือนเดิมครับ แล้วก็ยัดเข้าไปเลยครับ ยัดเข้าไปเสร็จแล้วเราก็มาม้วนเข้าไปข้างในครับ ให้มัน ซับน้ำยาอยู่ข้างใน ดันเข้าไปครับ เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้ครับ อันนี้มันยังไม่ค่อยสวยงามนะผมทำให้ดูคร่าวๆก่อน โอเคเสร็จแล้วลองหยดน้ำยาเข้าไปเลยครับ ลองเทสเลย เสร็จแล้วปิดฝาครับครอบ เดี๋ยวเรามาเทสกัน ดูว่ามันโอเคไหม เราจะได้ประมาณนี้เนาะโอเคใส่ลองใส่แล้ว เดี๋ยวลองดูกันครับ